สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ้า นิรมนมาเฮ็ดงานพี่น้อง นิรมนเลยแวะเบิ่ง นี่แม่นหมดตอผักกูดนี่ กำลังขึ้นพี่น้องเลย ปีนี้ช้ามาก ผักกูดมาช้ามากๆ นี่ นี่กำลังออกพี่น้องนี่ ตอเพิ่นเป็นตอเป็นตออยู่ กำลังป่งเด้อจ้าผักกูด <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ย มือกันเลยแหละ กำลังออกพี่น้องเอ้ย กำลังป่ง ตอเก่ามันแม่นหมดเนี่ย แม่นหมดพี่น้องเอ้ย เวลามันขึ้น ปีที่แล้วนิรมนไม่ได้เก็บนะ ตรงเนี้ย แถวนี้นะพี่น้อง มันขึ้นจนหัว ขึ้นจนเฒ่าเบิด จึงได้รู้ว่าแถวนี้มีผักกูดพี่น้องเนี่ย ตอเก่ามันจ้ะเนี่ย แม่นหมดนี่พี่น้องจ๋า กำลังป่งจ้ะ กำลังเกิด นี่นี่นี่ อุ้ย ปีนี้สิได้กินผักซ่าแท้นอ นี่พี่น้อง ตรงนี้ออกแล้ว นี่นี่นี่ มาแล้ว มาแล้ว นี่ผักกูด เริ่มเป็นตอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าได้เก็บแล้วจ้ะ โอ้ นี่เด้ นี่เด้ นี่ มาแล้ว มาแล้ว นี่ ตอเพิ่นนี่เห็นบ่จ้ะ เริ่มออกแล้วพี่น้อง ถ้ามันขึ้น มันจะขึ้นเต็มเลยจ้ะพี่น้องจ๋า แถวนี้ อู้ นี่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 พี่น้องจ๋า ดีใจ ดีใจจะได้เก็บผักกูดแล้ว มาแวะเบิ่งพี่น้อง นี่นี่ เห็นบ่ ตอเก่าเพิ่นนี่กำลังออกพี่น้อง กำลังป่ง อู้ อาทิตย์หน้าพอดีเก็บเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ผักกูดที่กินได้เนาะ อู้ พี่น้อง นี่นี่นี่ สะออน สะออน ไม่เว้ยเว้ย พูดบ่อยๆ ก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง มันตื่นเต้น จะได้เก็บผักกูดแล้ว นี่ หลายคักพี่น้องเอ้ย เวลามันขึ้นนะ มันจะอึด ข้างทาง นี่ เต็มเลย เต็มเลยเพื่อนๆ นี่ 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 เป็นตอ เป็นตอ เป็นตุ่มอยู่ เอ้ย เดี๋ยวเบิ่ง พาไปเบิ่งตอยาวๆ มัน เริ่มแล้วพี่น้องเอ๋ย ใกล้จะได้เก็บแล้ว นี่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  มาแล้ว มาแล้ว นี่ มาแล้ว เอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ เราจะได้เก็บแล้ว เราจะได้เก็บแล้วนี่ นี่ นี่ กำลังขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวนิรมนพามาเก็บ อาทิตย์หน้า หรือว่าเสาร์นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ อีกวันสองวันนี่แหละเนาะ วันเสาร์เดี๋ยวนิรมนพามาเก็บพี่น้องเอ้ย กำลังป่ง กำลังเกิด กำลังเป็นตอ ตอไปใต้ข้างทางได้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ แต่เขายังเล็กอยู่ ยังเล็กอยู่ นี่ นี่ นี่นะ กำลังออกเด้อ นี่พี่น้อง ตอใหญ่ๆ ยาวๆ เขานี่ ขนาดนี้เป็นตากินเลยพี่น้องเอ้ย ตะปุติปิ ถ้าเขาขึ้นนะ เต็มเลยจ้ะพี่น้องแถวนี้ นี่นี่เห็นไหม ถ้าเขาขึ้นเต็มเลย ยาวไปเลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันเสาร์พามาเก็บ เสาร์พามาเก็บเนาะ นี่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 พี่น้อง งามคัก โอ้ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนิรมนพามาเก็บเนาะ กำลังออกพี่น้องเอ้ย มันน้ำแข็งมันเพิ่งไปเบิดนะ นี่ เห็นไหมจ๊ะ อย่าลายตาเด้อพี่น้องนะ นิรมนเว้าดูๆ ก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ด่าได้จ้ะ โอ้ เต็มหมด แม่นหมดจ้ะ เป็นกอเป็นกอเลยพี่น้อง เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวเราเบิ่งทางนี้กัน นี่ นี่ พี่น้องนี่ โอ้ย โทษเด้อ ตาลายจังแล้วเนาะ กำลังออกพี่น้องเอ้ย มันหักยังหล้าอยู่ มันยังบ่สะพรั่ง ฝนเพิ่งตกมาใส่นำ นี่ เป็นไง เป็นไง งามๆ แม่นหมดจ้ะพี่น้องเอ้ย แถวนี้ เดี๋ยวนิรมนพามาเก็บวันเสาร์เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นิรมนฟ้าวไปเฮ็ดงานพี่น้อง ฟ้าวไปเฮ็ดงาน แม่นหมดตอมันนี่ น้ำมันนี่ ขึ้นพุ้นละพี่น้อง มันก็ขึ้นไปพุ้นละ ข้างทางเลยเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันเนาะ วันเสาร์เดี๋ยวนิรมนพามาเก็บเนาะเพื่อนๆ เนาะ นิรมนรีบไปทำงานก่อน บ้านลูกค้าพี่น้อง นี่ งามงามงาม วันนี้ขอฝากคลิปแวะชมว่าผักกูดเรามันออกหรือยังเนาะพี่น้องเนาะ ข้างทาง นี่ งามคัก นิรมนขอฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หนาว หนาว หนาวแฮง นี่จ้ะ อ่อนซ้อนมานำ ดีใจ ดีใจจะได้เก็บผักกูดแล้วนี่ นี่งามคักพี่น้อง บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ แค่นี้ก่อนเด้อ ขอพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มีแต่ความสุขสนุกสนานเนาะ เบิกบานในทุกๆ วันจ้ะพี่น้อง ดูนะ หลายคัก กำลังออกตุกุติกิ โอเค บ๊ายบายพี่น้อง